นอน คันบ่ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ขอตายแทนวัตถุมงคลนั้น วัตถุธาตุอันนี้มื้อละ 100 เทื่อก็ได้ คือสีผึ้งพระอรหันต์เรียกลาภ สร้างตามตำราของอีสานโบราณเฮา คือนวดนี้มีความพิเศษเรื่องโชคลาภเป็นอันมาก มีความพิเศษเรื่องเสน่ห์แบบเคล็ดยำ มีอานุภาพเรื่องเจรจาพาที ติดต่อค้าขายหงายมือก็ดี สีผึ้งนี้เป็นสีผึ้งคุณพระ ไม่มีส่วนผสมของภูตผีปีศาจหรือซากสัตว์ใดๆ ทั้งสิ้น สีผึ้งนี้ตามตำราบอกว่าให้หาเทียนที่ใช้หุง ให้ใช้เทียนที่พระใช้ทำวัตรในเก้าอุโบสถ ให้หุงในเวลากลางพรรษา ให้หุงในเวลากลางพรรษา เมื่อหุงแล้วสิได้เห็นปรากฏการณ์ดอกเพิ่นว่า หลังจากหุงมาก็เป็นอัศจรรย์ เรื่องเงินเรื่องโชคเรื่องลาภเกิดขึ้นมาทันทีทันใด เป็นน่าเรื่องแปลก อันนี้ศักดิ์สิทธิ์แท้และแน่นอน คันบ่ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ขอตายแทนวัตถุมงคลนั้น วัตถุธาตุอันนี้มื้อละ 100 เทื่อ อาศัยอำนาจของพระสีวลีเถระเจ้ามาสถิตยังสีผึ้งนี้ จึงได้เอิ้นว่าอรหันต์เรียกลาภ ครูบาอาจารย์ว่า 3 ปีเด้อ จั่งค่อยหุงเทื่อหนึ่ง ก็เลยได้ถามเพิ่นอยู่ว่าเป็นหยังคือจั่ง 3 ปีหุงเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าคันหุงขึ้นมา มันยาดเงินในกระเป๋าคน มันลำบากเงินผู้อื่นที่สิไหลมาหาเฮา เพิ่นว่า อย่าหุงดูเด้อ 3 ปีหุงเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่า ก็เลยเอาตามคำครูบาอาจารย์มาหุง สำหรับคนที่ต้องการโชคลาภแบบฉับพลัน เสี่ยงโชค ค้าขาย หรือว่าซื้อลอตเตอรี่หมู่นี้ อยากให้มันถืก อาจารย์ทดสอบมาแล้วใช้ได้เด้ ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้หลายเติบ หุงแล้ว พอแต่หุงปั๊บมาเปิดเบิ่งโทรศัพท์ คนจีนโอนเงินมาเลย ของที่เคยค้างไว้บ่ได้ขายก็เกิดได้ขาย คนมาบูชาเอาจนเบิดจนเสี้ยงหมดนั้น เป็นอัศจรรย์อยู่ สำหรับคนที่อยากได้ อยากมีเสน่ห์ อยากมีโชค มีลาภแบบด่วนๆ ปรากฏชัดแน่นอน มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ สร้างตามมวลสารที่ได้ก็คือเผิ้งจากเก้าโบสถ์เท่านั้น ผู้ใดพลาดถือว่าเสียใจ เพราะว่าอีก 3 ปีพุ้นจั่งสิมีอีกทีหนึ่ง หุงบ่ได้หลาย หุงตามตำรากำหนดแค่หม้อน้อยๆ นะครับ ใครจะเอา ใครจะรีบติดต่อโดยด่วนนะครับ ของนี้รับประกันว่าออกจากสำนักโดยแท้